สวัสดีฮะวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์ของคิงนะครับ วันนี้เราอยู่ในช่องคิงไลท์สองพันสิบแปดกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผม ผมก็จะมา อยู่ในบ้านย่า ย่าก็ซื้อบ้านนี้มาให้ผม ผมก็เลยมาอยู่นะผม ก็จะมีหลายหน่อย แล้วที่แปลกก็คือ บางบ้านไม่มีนี้
<laughs>
ในบ้านผมก็คือไม่มีนะผมแต่ว่าในบ้านย่า มี
มี โอเค แล้ววันนี้น้องคิงจะมาทำอะไรคะ
มา มา แกะ ซอมบี้เพนชุดใหญ่อันนี้ครับผม แต่ว่ามันมี สองชุดนะ แต่ว่าน้องคิงไม่ชอบชอบแบบนี้นะ
ค่ะ ก็เนื่องจาก วันปีใหม่ใช่ไหมคะ แม่ก็เลยพาน้องคิงไปช้อปปิ้งของเล่น แล้วน้องคิงก็ถูกใจชุดซอมบี้เพ้นท์นะคะ ซึ่งว่าเป็นชุดเกมที่เด็กๆทุกคนต้องรู้ แล้วก็เป็นเกมในตำนาน แม้ผู้ใหญ่บางคนก็ยังชอบเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ก็เลยไปเจอชุดของเล่นซอมบี้เพ้นท์นะคะ สามชุด แต่ว่าน้องคิงเลือกชุดที่มันใหญ่ที่สุด เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันมีปืนใหญ่ที่สุดเหมือนกัน
เพราะว่ามีปืน Pea Shooter นะคะ
ที่ใหญ่ที่สุด
อ่า
อ่ะ ก็คือ วันนี้เราจะมาเริ่ม บอกก่อนว่าตัวอะไรเป็นตัวอะไรนะผม
เราแกะก่อนไหม
หนึ่ง ไม่ก็คือเราต้องบอกก่อน นี่นะผม ก็จะเป็นปืนยิง pea shooter แล้วก็มีลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นะครับผม
ค่ะ
แล้วก็เอามาใส่แล้วมันจะแบบ
อ่า เดี๋ยวน้องคิงจะทำให้ดูด้วยใช่ไหม
ได้ ใช่เลยจังก็เป็นซอมบี้ที่ ถ้าเราฆ่าซอมบี้หมดแล้วอะซอมบี้อะเนี่ยมันจะโผล่มาด้านหลังใครๆก็รู้นะผม แล้วก็มี potato ไม้ที่สามารถระเบิด Skibidi Toilet เอ้ยไม่ใช่
<laughs> คนละเรื่องแล้วเปล่า
เออ ซอมบี้ได้ซอมบี้เพนนะผม
โอเค
อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน แต่ว่า อันนี้คือซอมบี้โจเอ้ยซอมบี้โจสลัด อันนี้ซอมบี้คาร์บอยนะครับผม แล้วนี่คือกรงที่ ถ้าเรา ฆ่า ฆ่า
สอง หลัง
นะผมแต่ว่าอยู่ก่อน ซอมบี้คาร์บอยเออนั่นแหละ แล้วหมุนกล่องหลังนะ ก็จะเป็นแบบนี้
นี่เป็นแบบ
เอาเลย
วันนี้ที่เรารีวิวข้างนอกไม่ได้เพราะว่าฝนตก
ไม่เป็นไรลูก
เนี่ย อ่ะ มาเราเริ่มแกะกันเลยใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็น
ใช่ครับ
ที่แกะ
เดี๋ยวน้องคิงก็จะวางกล่องก่อนนะครับ วางกล่อง แกะฝั่งนู้นจะง่ายกว่านะครับ
เออจริง
อ่าวางวางกล่องแนวนอนลง
นะ แล้วก็เปิด
อ่า
นี่
เก่งมาก
แล้วก็ออกมา นี่
ว้าวโห
ครับผ ม ออกมาทั้งอันนี้เลย นี่ผมก็จะเป็นป้าย
กับ อ๋อ อันนี้ อันนี้ อันนี้จะเป็นรูปที่ในเกมมีใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
อ่ะ
มาดูด้วยเนี่ย
นี่นะผมมาเริ่มเลย มาผมจะมารีวิวไอ้ตัวนี้ก่อน ก็นี่นะ ก็จะเป็นเหมือนมอมมี่หน่อย เพราะว่าเขามีแบบเชือกพันมาผ้าพันแผลแล้วก็มีเนคไทมือ มือเหมือนจะถือ
ธงใช่ไหมลูก
ซอมบี้ แล้วก็มีรูปหัวกะโหลกนะครับ ข้างบนก็เหมือนกัน พัดผ้า เอ้ย มัดผ้า แล้วก็มีผมนะ หลังจากนั้น ตัวนี้ก็เป็นสีน้ำตาลก็คืออะไรก็ไม่รู้ ตัวนี้เช่นเดียวกันนะ
มีสองตัว
วางตั้ง
มีสองตัว
นี่นะผม มีสองตัว แล้วนี่คือ ผู้โจรสลัดนะผม ผู้คุมโจรสลัด นี่นะผม นี่ก็จะเป็นซอมบี้แบบวงกลมเหมือนกันกับเหมือนกันนะเมื่อกี้แล้วก็ถอดหมวกมาหัวล้าน
<laughs> อ๋อ มันใส่หมวกได้เหรอ อันนี้เพิ่งรู้ว่าเนี่ย
นี่นะผม
ครับ
แล้ว
เอ่อที่
อันนี้เหมือนกัน
ที่น้องคิงจะไปซื้อมันจะมีสามแบบเราค่อยสะสมไปเรื่อยๆนะ
นี่นะผม เป็นคาร์บอยนะครับผม ถอดหมวกมา โล้น
โดนเหมือนกัน
นี่ใส่ไม่ได้
เดี๋ยวถ้าเรากลับไปเราไปซื้อเพิ่มเติมดีกว่าคิง
เออ
ดีไหมลูก
แกก็ได้ใส่ให้หน่อย
ไม่ได้วางไว้กันลูก
แล้วนี่ก็จะเป็นโปเตโต้ไมล์สมมติ สมมติเราเล่นจินตนาการใช่ไหม มันจะเป็นระเบิด ซอมบี้มาใช่ไหม จะโดนระเบิด แล้วก็จะหายไปเลยตัวนี้ <coughs> เดี๋ยวมาดูของลูกกัน ลูกก็จะเป็นสีเหลืองเหลืองนะ อ่ะ เราลืมเลย
นี่คืออะไรปืนพีพิโ
โอ้โห แรงมาก อันนี้เอาไว้ทำอะไร
นี่นะผม แรงมาก
เอาไว้ทำอะไร
เอาไว้ เอาไว้ยิงซอมบี้เพนพวกนี้นะบอกถ้า potato mine เราหมด แล้ว potato mine ฉันอีก
อยู่ใต้เข่าครับ <laughs>
อ๋อ นี่นะครับผม งั้นเราขอไปวางก่อน เดี๋ยวเจอกัน
โอเค
วันเราก็แบบทำเสร็จแล้วนะครับผม ก็จะมี potato ไม้อะวางไว้ก่อนนะครับผม แล้วอธิบายเลย ตัวนี้นำหน้าเลยสองตัวนี้ ตัวนี้นำหลังเราต้องเก็บ พระอาทิตย์เยอะๆก่อนนะก่อนก่อนที่มันจะมา เพราะว่า ผมเริ่มเอาพระอาทิตย์มา เมื่อกี้ผมไปเลือกผมเลือกแค่สองตัวนี้มา ตายแล้ว และตัวน้ำหลังก็คือตัวถูทงนะ แล้ว แต่ต่อไปจะรอ อีกไม่กี่นาที นะ
แต่เรา แต่เรามีปืนยิง Predator อยู่
เออ เรายิงสองตัวได้เลยแต่ว่าขอประเด็นก่อน มันมาแล้ว อ๋อ อืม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 
อธิบายเพิ่มเติมให้น้องคิงนะคะ คือจริงๆซอมบี้เพ้นท์มันจะมีหลายตัวมากใช่ไหมน้องลูก มันจะมีแบบมีพืชหลายหลายชนิดมากที่เป็นพืชที่ฆ่าซอมบี้นะคะ แต่ว่าในชุดนี้นะคะ พืชเราได้พืชมาก็คือ
เอาเฮ้ย มันมาแล้ว
Pea Shooter นะคะ แล้วก็
เราต้องใช้ pea shooter วางแล้วแหละ
แล้วเราเรียกว่า
ผมเอา pea shooter มาด้วย
แล้วเรียกว่าอะไร bomb นะลูก เรียกว่าอะไรนะ
เตโตโต
Potato bomb ใช่ไหมคะ
โปเต potato ไม
อ๋อ potato โอ้ย อันนี้คือเราจัด Pea Shooter ไปนะคะ
นี่นะครับผม
อ๋อ
เฮ้ยเขาเฮ้ยคราวนี้ เฮ้ย เราได้พระอาทิตย์พอดีเลย
ไหนคะพระอาทิตย์เก็บพระอาทิตย์แล้ว ในเกมมันจะมีเก็บพระอาทิตย์นะคะ เพื่อเพื่อเก็บพระพระอาทิตย์เป็นคะแนนหรือก็เอาไปแลกเป็นเงินเพื่อที่จะมาซื้อพืชนะคะ ที่จะฆ่าตัวซอมบี้ได้นะคะสำหรับใครที่แบบว่าดูเกมซอมบี้เพนนะคะ ก็จะเข้าใจเนาะลูกเนาะ ซึ่งเด็กๆหลายๆคนก็แบบ
ด่าต่อไปกัน
ชอบนะคะ
ขอไปวางก่อน
อันนี้ก็คือจินตนาการของน้องคิงนะคะว่าเป็นด่านในเกมนะคะ ก็เอาตัวซอมบี้นะคะ มาเรียงไว้แล้วก็เอาด่านมามาเรียงไว้ แล้วก็เอาตัวพืชนะคะ ที่ที่มีอยู่เอามาวางไว้
หมด ช่วยด้วยครับโปเตโต้เราโดนขังเนี่ยโปเตโต้เราโดนขังเราต้องไปช่วยมันแล้วแต่ว่า มันมีคนเฝ้าอยู่ เงี้แต่ว่าเขาวนเราเราต้องสู้ หมดแล้ว มันเหลืออีกสองตัว วาง pea shooter ไว้ใกล้ๆมันเลย วาง pea shooter ไว้ใกล้ๆมันสองตัวเลย
นัดเดียว
นัดเดียวจ่อ แล้วก็ นี่นะ เลี้ยว หลังจากนั้น พวก ช่วยได้แล้วเย้
โอเค
วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วคอมเมนต์คุยพี่นะครับครับสวัสดีครับ